สวัสดีครับ พบกับผมเสือลายไทยอีกคลิปนะครับ คลิปนี้จะมาพูดถึง การเตรียมหน้างานก่อนจะปั้นนะครับ คือถ้าเราจะปั้น ลายไม่ว่าลายกระหนกหรือลายอะไรเงี้ยครับ ดอกตาล เนี่ยครับ เราก็ต้อง พรมน้ำให้ชุ่มเลยนะครับ แปรงน้ำพรมหรือ ใช้แปรงจุ่มน้ำให้ชุ่มครับ เพราะว่าปูนปั้นเนี่ยมันโดนอากาศมันจะแห้งง่ายนะครับ หน้าปูนแห้งง่ายมาก คือเราจะปั้นแค่ไหน เราก็ทากาวไปแค่นั้นนะครับ กาวนี่ เนี่ยแต่น้ำเราพรมไว้เลยไม่เป็นไร กาวคือกาวลาเท็กซ์นะครับ เนี่ยครับ นี่กระป๋องใหญ่ เป็นมันมีกระปุกเล็ก65 บาทก็มีครับ เนี่ยพวกผมใช้เยอะ ครับ จุ่มกาวครับ พรมน้ำให้ชุ่ม แล้วก็ ถ้าเราจะปั้นแค่นี้นะครับ แค่กระหนกหนึ่งตัว เราก็ ทากาวไปแค่หนึ่ง แค่ส่วนที่เราจะปั้นก่อน แค่เอาแค่เรา ถ้าใหม่ๆเราก็ ไม่ต้องทาเยอะ ไม่ต้องป้ายไปเยอะครับ เพราะว่าปูนมันแห้ง เอาแค่ทันนะครับ มันต่อได้ครับผม ปูน นี่มันปั้นต่อกันได้ เดี๋ยวผมก็เอาแค่นี้ก่อนนะครับ เนี่ยเอาแค่บริเวณนี้มาก่อน ครับผม ผมก็จะทาเฉพาะ ที่จะปั้นก่อน เนี่ยครับ ปูน ส่วนปูนเรานะครับ เนี่ย สำหรับคนที่ยังไม่เคยใช้นะครับ คือเราตำเสร็จแล้ว เนี่ยพร้อมปั้นเลยครับ เอามาถึงก็เนี่ยใส่ถุงมือสวมถุงมือแล้วก็ เนี่ยเอาปูนมา ปั้นได้เลย ครับผม เนี่ย ปั้นได้เลย มา ดูนะครับ